เอาล่ะพี่สาวน้องสาวชาวมังกรดำก็ในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เจ้ามังกรกับบาทหลวงไอวอนเนี่ยเกือบจะได้มีอะไรกันอะเนาะแต่ก็สรุปก็คือไม่ได้ซี้กัน แต่ว่าเจ้ามังกรเนี่ยก็คือแตกใส่หน้าของบาทหลวงไอวอเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ทำให้เราเห็นกับหนุ่มคนหนึ่งเนาะที่มาจากองค์กรปราสาทปีศาจทมิฬหนุ่มคนนี้เนี่ยก็มาที่คริสตจักรแล้วก็ถามไปว่ารู้จักกับหนุ่มคนนี้หรือเปล่า ซึ่งหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็คือไอวอนั่นเอง ด้วยความที่ไอปีศาจตัวเนี้ยที่มันมาเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันถึงเวลาที่ไอวอเนี่ยจะต้องไปที่ปราสาทปีศาจทมิฬแล้วไง เพราะว่าไอวอชีเป็นแบบได้เป็นผู้ส่งสารไงชีก็เลยต้องไป แต่ว่าบาทหลวงเนี่ยก็บอกไว้ว่าตอนเนี้ยไอวอหรือว่าผู้ส่งสารของเราเนี่ยถูกปีศาจมังกรจับตัวไปแล้ว ไอหนุ่มคนนั้นที่ได้ยินก็คืองงหนักมากเลยเนาะฮะปีศาจมังกรยังมีชีวิตอยู่เหรอ แล้วเขาจับตัวผู้ส่งสารฉันไปทำไม บาทหลวงเนี่ยก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนาะมันเกิดอะไรขึ้น โดยเอาสมุดโดจินที่ไอวอลเป็นคนแบบเขียนเกี่ยวกับของชีวิตตัวเองแล้วเอาไปขายอ่ะเอาให้ไอหนุ่มคนนี้อ่านด้วย หนุ่มคนนี้ที่ได้อ่านว่าแบบบาทหลวงเนี่ยกำลังแบบถูกซี่ถูกเสืองด้วยมังกรก็แบบเป็นเสียวไอหนุ่มคนนี้เนี่ยก็เลยกะว่าจะไปหาดูหน่อยเนาะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหนุ่มคนนี้เนี่ยชีก็เลยแปลงร่างแล้วก็ไปที่ปราสาทมังกรทมิฬหรือก็คือปราสาทของไอมังกรนั่นแหละไอ้เจ้านกเนี่ยก็บินบินดูเนาะบินเพื่อที่จะหาไอวอก็เจอกับบาทหลวงไอวอเข้า ซึ่งตอนนี้บาทหลวงไอวอเนี่ยกำลังฝึกวิชาเวทอยู่ ตอนนี้ชีสามารถไล่เวทแล้วก็ใช้ spell burning ได้แล้วด้วยนะ คือวิชาเวทของนางเนี่ยเก่งขึ้นมากๆ ไม่รู้ว่านางกินคริสตัลอะไรเข้าไปในตัวบ้าง เจ้านกที่ไปบินผ่าน fireball เนี่ยก็เลยเกือบถูกย่างเป็นนกอบโอ่งนกเนี่ยก็บินลงมาแล้วก็ร้องเสียงแกวกแกวกไอวอเนี่ยก็เลยได้ยินเสียงแปลกๆ ก็เลยเดินเข้าไปดู เจ้านกตัวนั้นเนี่ยก็กลายร่างเป็นคน ก็หนุ่มคนนั้นนั่นแหละ ไอวอก็เลยตกใจว่าคนนี้คือใครเข้ามาในเขตมังกรได้ยังไง หนุ่มคนนั้นก็บอกไปว่านี่ข้ามาที่นี่เนี่ยเพื่อให้เจ้าเนี่ยกลับไปหาอีไรนายเอกที่ได้ยินคำว่าอีไรก็ตกใจมากเลย แบบอีไรยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรอเขายังไม่ตายใช่ไหมหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็บอกไปว่ายังไม่ตาย แต่เจ้าเนี่ยจะต้องไปที่ปราสาทปีศาจทมิฬกับข้านายเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงที่จะไปอ่ะเนาะเพราะว่าอีไลเนี่ยคือเพื่อนคนสำคัญของนางมากๆ น่าจะเป็นเพื่อนกันน่าจะไม่ใช่พี่น้องภาพก็ได้ตัดมาที่อีไลที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ตลาด แล้วก็ไปเหอเจอโดจินของไอ้นายเอกที่นายเอกเป็นคนแต่งอะเนาะอีไลที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยนึกว่านี่คริสตจักรอ่ะเขาสร้างเรื่องพวกนี้มาเพื่อที่จะแบบทำให้ชื่อเสียงของอีไลเสื่อมเสียลงเลยเหรอ เพราะว่าที่ฉันอ่านมาประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่าอีไลไม่ได้เป็นคนอย่างนี้แน่นอน อีไลเขาเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์ เขาไม่มีทางที่จะอยากได้รวยของไอ้เจ้ามังกรดำนี่หรอก ผู้ติดตามอีไลเนี่ยก็เลยบอกไปว่าใจเย็นก่อนนะบางทีมันอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้ ก็กลายเป็นว่าอีไลนางก็เข้าใจผิดทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเพื่อนแกนั่นแหละค่ะอยากได้รวยของเจ้ามังกรดำนี่ อีไลเนี่ยก็เลยบอกให้ผู้ติดตามเนี่ยรีบพาฉันไปที่แบบปราสาทนี้โดยเร็วที่สุด ฉันจะต้องไปตามเพื่อนฉันกลับคืนมาภาพก็ได้ตัดไปที่ปราสาทของมังกร เจ้ามังกรที่กำลังอยู่ในฟอร์มของมนุษย์เนี่ยก็แบบตามหาไอวอลเนาะ เจ้ามังกรเนี่ยก็เลยถามกับลูกน้องตัวเองไปเนาะว่าไอวอลไปไหน ลูกน้องก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่ามีจดหมายถึงไอวอลฝากถึงคุณ พอไอ้เจ้ามังกรเนี่ยได้ลองเปิดอ่านก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยไอวอลกำลังไปที่ปราสาทปีศาจทมิฬเจ้ามังกรเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะไปตามตัวไอวอลกลับมาที่ปราสาทของตัวเองอีไลเนี่ยที่เห็นมังกรแปลงร่างแล้วก็กำลังบินโฉบไปเนี่ยก็เลยเรียกให้มังกรอ่ะลงมาหาหน่อยอีไลเนี่ยก็บอกไปว่าหวัดดีฉันน่ะเป็นเพื่อนของไอวอลฉันมาตามตัวไอวอลให้กลับมากับฉันเจ้ามังกรเนี่ยก็เลยบอกไปว่าตอนนี้ไอวอลไม่ได้อยู่ปราสาทฉันไอวอลอยู่ที่ปราสาทปีศาจทมิฬอีไลที่ได้ยินก็คืองงมากฉันเพิ่งหนีมาจะให้ไอวอลกลับไปที่นั่นทำไมมังกรก็บอกว่าจะรู้ไหมล่ะอยู่ดีเขาก็ไปเองเนี่ยฉันกำลังจะไปรับตัวเขากลับมาภาพก็ได้ตัดไปที่ปราสาทของปีศาจซึ่งตอนนี้เนี่ยไอวอลก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองไอวอลเนี่ยก็ได้เข้ามาเนาะเพื่อที่จะแบบรอเจอกับท่านปีศาจเพื่อที่จะหาอีไลแต่พอเข้ามาเนี่ยไอวอลชีก็โดนมนต์สะกดเข้าซึ่งมนต์นั้นเนี่ยก็เป็นมนต์สลบนั่นเองไอวอลเนี่ยก็เป็นสลบสะใจไอเจ้าหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยพาไอวอลไปเจอกับราชาปีศาจราชาเนี่ยก็เลยบอกให้หนุ่มคนนั้นวางไอวอลลงที่เตียงแล้วก็ออกไปพอไอ้เจ้าหนุ่มคนนั้นออกราชาปีศาจเนี่ยก็เข้าไปใกล้ๆไอวอลแล้วเหมือนกับว่าราชาปีศาจเนี่ยจะใช้พลังเวทอะไรสักอย่างเพื่อที่จะสะกดไอวอลจากความคิดในยามหลับฝันแต่ว่าพลังเวทของปีศาจอ่ะมันดันทะลุเข้าไปในหัวของไอวอลไม่ได้มันเหมือนกับว่าไอวอลเนี่ยชีสร้าง barrier แบบป้องกันตัวเองเอาไว้อะเพราะว่าถ้าเราสังเกตหน้าเนี่ยความจริงแล้วชีไม่ได้โดนมนต์สะกดด้วยซ้ำชีแค่รู้ว่ามันคือมนต์สะกดที่ทำให้หลับไหลก็เลยแบบแอกแอกทำว่าเป็นหลับแต่ความจริงแล้วชีไม่ได้หลับไอวอลเนี่ยที่เห็นว่าปีศาจเนี่ยมัวแต่จะแบบเจาะเข้ามาในความคิดเราก็เลยบอกไปเนาะว่านี่ราชาปีศาจเลิกทำแบบนั้นเถอะมาพูดกันตรงเลยอยากได้อะไรก็บอกมาปล่อยอีไลเดี๋ยวนี้ไอราชาปีศาจมันก็ตกใจเนาะคือเห็นว่าเป็นราชาปีศาจเงี้ยแต่ความจริงแล้วคือ he ซึนเดเลสุดๆ he เป็น feel แบบเขินเอยเตยกัวไม่กล้ามองหน้าคนเนี้ยคือซึนไปไหนอะพี่นายเอกมันก็เลยชวนคุยเนาะแบบ เนี่ยตอนนี้รู้นะว่าแบบไม่ค่อยชอบพวกคริสตจักรใช่ไหมเพราะว่ามันชอบวางอำนาจชอบวางห้าวไอวอลเนี่ยก็เลยบอกให้เจ้าปีศาจเนี่ยมาตกลงกันกับฉันสิเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเป็นใหญ่บนโลกใบนี้เองไอปีศาจที่มันได้ยินคำพูดของไอวอลมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่านางเป็นแบบนอกจากจะเป็นซึนไม่พอยังเป็น introvert ด้วยไม่ชอบคนที่พูดมากปีศาจเนี่ยก็เลยตะโกนแล้วก็บอกให้ไอวอลเนี่ยหุบปากซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าเวทมนต์รอบนี้เดี๋ยวจะใช้ได้ผลนะเหมือนกับว่าไอวอลมันลืมป้องกันตัวเจ้าปีศาจเนี่ยที่เห็นคน extrovert อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็รู้สึกหมด energy โอ้แม่นะพลัง introvert ของฉันเกือบตายแล้วไหมล่ะเกือบพลังงานหมดตัว ก็หลังจากที่ราชาปีศาจเนี่ยเอาร่างที่ไร้สติของไอวอลมาที่เตียงอีราชาปีศาจเนี่ยก็ดูดกลืนเอาพลังชีวิตของไอวอลไปซะงั้นดูดกลืนแบบงงๆเลยเอาไปแบบงงๆราชาปีศาจเนี่ยที่ได้ลิ้มลองรสชาติพลังงานของชีวิตของไอวอลก็รู้สึกตกใจมากเพราะว่าไอวอลมีพลังชีวิตที่แปลกมากๆเลยเป็นพลังชีวิตที่มันล้นเหลือปกติแล้วมนุษย์มันไม่ควรจะมีพลังชีวิตเยอะขนาดเนี้ยของไอวอลมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เป็นมนุษย์อะเหมือนเขามีพลังงานชีวิตของอะไรสักอย่างอยู่ในตัวในขณะที่ราชาปีศาจเนี่ยกะว่าจะสูดกลืนพลังชีวิตของไอวอลอีกรอบนึงอะเนาะอยู่ดีๆข้างนอกเนี่ยก็มีเสียงโหวกเวกโวยวายพอราชาปีศาจออกไปดูก็ปรากฏว่ามังกรมาจากไหนก็ไม่รู้ราชาปีศาจเนี่ยก็เลยใช้ barrier ป้องกันตัวเองแต่ดูเหมือนกับว่าพลังของราชาปีศาจจะสู้มังกรไม่ได้เลยไอ้มังกรตัวนั้นก็คือทารอนหรือก็คือพระเอกนั่นแหละไอ้พระเอกเนี่ยมันก็พัง barrier แล้วมันก็พ่นไฟใส่ไอ้ราชาปีศาจแล้วก็บอกให้ราชาปีศาจอะเอาตัวไอวอลมาเดี๋ยวนี้ ราชาปีศาจที่ทนพลังของมังกรไม่ไหว ก็เลยรีบบอกให้ลูกน้องเนี่ยเอาตัวไอวอออกมา พอทารอนได้เห็นสภาพของนายเอกตอนนี้เนี่ยก็ถึงกับช็อกเลย เพราะว่านายเอกเหมือนเป็นโคม่าเหมือนกับว่าเป็นอัมพาตอะตาของนางขยับแต่ว่านางไม่มีชีวิตอะ feel แบบพลังชีวิตของนางอะมันเหมือนเริ่มหมดอะเจ้ามังกรที่เห็นว่าเมียตัวเองอะแบบเออทำไมดูเจ็บปวดทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็โกรธหนักมากๆเลย ก็เลยรีบพุ่งเข้าไปใส่ราชาปีศาจและถามราชาปีศาจเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น อีไลที่เห็นเนี่ยก็บอกไว้ว่าเขาโดนปีศาจเนี่ยสูดกลืนพลังชีวิตไปแล้วนะสิ ต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลยกว่าเขาจะกลับมาเป็นปกติ พระเอกก็ไม่พอใจอย่างมากก็เลยกะว่าจะฆ่าราชาปีศาจ แต่ก่อนจะฆ่าเนี่ยพระเอกก็บอกให้ปีศาจเนี่ยทำให้เมียของฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ ถ้านายทำได้เนี่ยฉันจะไว้ชีวิตนาย แต่ถ้านายทำไม่ได้หัวนายต้องหลุดตรงนี้ ราชาปีศาจก็บอกว่าข้าก็ไม่รู้ ข้าไม่เคยทำมาก่อน ข้าเรียนรู้แค่วิธีสูดกลืนพลัง สักพักหนึ่งไอ้เจ้านกเนี่ยก็บินมา มันก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะมาช่วยเจ้าปีศาจอะเนาะ แต่พอเจ้านกบินมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยอยู่ดีราชาปีศาจเนี่ยก็เลยบอกให้นกหยุดก่อนไม่ต้องช่วยฉัน เจ้าพอจะมีพลังเวทที่ทำให้แบบการดูดกลืนพลังชีวิตเนี่ยย้อนกลับสู่ผู้ที่ถูกดูดหรือเปล่า เจ้านกเนี่ยก็คือหัวเราะหนักมาก แล้วก็บอกไปว่าทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ท่านก็แค่ลองใช้คาถาฮิวดูสิ ราชาปีศาจที่อย่างนั้นนะก็เลยลองใช้วงแหวนคาถาฮิวดูเนาะ ก็ปรากฏว่าพลังที่ไอราชาปีศาจสูดกลืนมาเนี่ยก็กลับเข้าไปที่ตัวของไอวอ ไอวอก็กลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งไอวอเนี่ยที่ได้กลับมารู้สึกถึงการมีชีวิตอีกครั้ง ก็เป็นร้องไห้เลยเนาะ ก็รีบกระโดดเข้าไปกอดไอทารอน เพราะว่านางรู้สึกกลัวมากๆเลย การที่เรามีชีวิตแต่ดูเหมือนกับว่าเราไม่เคยมีชีวิตมาก่อนมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ทารอนก็กอดนายเอกเอาไว้ เพราะว่านางก็ไม่อยากให้เมียตัวเองต้องเจ็บปวด หลังจากที่ทั้งสองผัวเมียเนี่ยกอดกันไปได้สักพักหนึ่งอีไลเนี่ยก็ดีใจมากๆที่นายเอกไม่เป็นอะไรนายเอกที่เห็นอีไลเนี่ยก็คือรีบทิ้งผัวตัวเองแล้วก็ไปกอดกับอีไลเลยเพราะว่าคิดถึงเพื่อนมากกว่า ภาพก็ตัดไปที่ทารอนอะเนาะไอ้พระเอกก็ปล่อยให้ราชาปีศาจเนี่ยก็ใช้ชีวิตต่อไปฉันจะไม่ฆ่าเธอละกัน ส่วนพวกสมุนนะหรือว่าพวกคนที่ราชาปีศาจมันสูดกลืนพลังชีวิตเนี่ยก็เอากลับมาที่ปราสาทของมังกรก่อนให้พวกเขาเนี่ยพลังชีวิตดีแล้วค่อยกลับไปหาที่อยู่ เพราะว่าคนพวกนี้ก็แบบถูกส่งมาจากแบบศาสนาจักรอะเป็นผู้ส่งสารที่ก็เรียกว่าเหมือนถูกขายตัวไปแล้วอะก็จะไม่มีบ้านอยู่แล้วนั่นเองนายเอกเนี่ยก็เลยกล่าวว่าให้พวกเขาเนี่ยมาพักอยู่ที่ปราสาทก่อนแล้วพอพลังชีวิตพวกเขาเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นความสัมพันธ์เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยก็ค่อยแยกย้ายกันไปหาทำงานไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยกล่าวว่าจะไปหาซื้อของซื้อข้าวเนาะมาให้กินเพราะคนเยอะมากตอนนี้ในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังจะเดินออกไปที่ตลาด ก็ไปเจอกับไอ้หนุ่มผมแดงเข้าอะเนาะหรือว่าผัวในอนาคตของอีไลนั่นแหละหนุ่มผมแดงเนี่ยที่เห็นมังกรอะเนาะก็เลยทักทายแบบเอ้ยท่านทารอนสวัสดีจะไปไหนหรอไอ้ทารอนก็บอกว่าจะไปซื้อกับข้าวน่ะกะว่าจะมาให้ไอวอกินพลังเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เจ้าผมแดงเนี่ยก็บอกไปว่าท่านเนี่ยเป็นมังกรที่ใจดีมากๆเลยไม่เหมือนกับที่ข่าวลือเอาไว้ว่าท่านเนี่ยคือมังกรชั่วร้ายแต่กลับกลายเป็นว่าศาสนาจักรเนี่ยชั่วร้ายซะเองข้านี่ตลกจริงๆเลยฮ่าฮ่าแล้วนางก็หัวเราะคือชีเป็นคน extrovert บวกกับว่า friendly สุดๆเนาะเป็นผัว type หมา golden นั่นเองไอ้หนุ่มผมแดงเนี่ยก็เลยกะว่าจะแบบจับมือทักทายกับทารอนเนาะแบบเป็นการทักทายไอ้ทารอนเนี่ยที่มันก็ไม่เคยแบบทักทายด้วยวิถีลูกผู้ชายมาก่อนมันก็เลยนึกว่าเป็นการแบบประชันความแข็งแกร่งอย่างนั้นหรอคือจะมาวัดกับมังกรอย่างนั้นหรอเออนางก็คิดไปไกล นางเนี่ยก็เลยไปจับมือเขาแล้วก็แบบเหมือนเป็นการงัดข้ออย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่จีโน่อะหรือไอ้หนุ่มผมแดงอะนางอะเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ว่านางพลังเยอะมากๆเลยนะนางเคยไปสู้กับพวกปีศาจนางก็ชนะมาตลอดนางเป็นแบบคนที่แข็งแกร่งอะมันเลยกลายเป็นว่าอีทารอนที่พยายามจะงัดแต่แบบมือมันก็ไม่ไปไงคืออีจีโน่มันเก่งมากเลยนะเว้ยมันแรงเยอะมากทารอนมันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบใจมันรู้สึกแพ้ภาพเนี่ยก็ตัดไปฝั่งเมียเมียเนาะอีไลเนี่ยที่เห็นว่าสองผัวของเราเนี่ยกำลังแบบเหมือนกับว่าจะต่อสู้กันก็เลยงงก็เลยถามนายเอกไปเนาะว่าคิดยังไงกับเจ้ามังกรตัวนั้นนี่นายคงไม่ได้ชอบเขาจริงๆหรอกใช่ไหมไอวอลเนี่ยก็เป็นเขินหน้าแดงเลยแล้วก็บอกไปว่าตอนแรกก็ว่าจะไม่ชอบแต่พอเห็นกระจูของเขาแล้วมันก็แบบใจสั่นเลยอะสิอีไลก็เลยบอกกับไอวอลไปเนาะว่านี่นายก็คงจะรู้ใช่ไหมว่ามังกรเนี่ยมีอายุเป็นพันๆปีไม่เหมือนกับมนุษย์นะเฉลี่ยแค่60ปีนายลองคิดสภาพดูสิว่าอีก20ปีหลังจากเนี้ยพอผมของนายเนี่ยมันเริ่มเป็นสีเทานายคิดว่าเขาจะรักนายต่อเหรอร่างกายของนายมันมีวันหมดอายุไขนะนายจะไปคบกับมังกรได้ยังไงคนที่จะเจ็บปวดยังไงก็ต้องเป็นนายไอวอลเนี่ยก็เลยบอกไปว่ามันก็ยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอฉันยังไม่อยากจะให้อนาคตตัวเองมาทำให้ฉันเจ็บปวดบางทีชีวิตของฉันอาจจะมีความสุขเวลาอยู่กับเขาแค่นั้นก็ได้นะฉันเลยอยากจะเก็บเกี่ยวมันเอาไว้น่ะแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะอีไลฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เชื่อฉันเถอะนะว่าฉันเนี่ยไม่เคยทำให้ตัวเองผิดหวังหรอกแล้วนายเอกมันก็ยิ้มเนาะเหมือนกับว่านายเอกมันก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าชอบไอ้ทารอนนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองนายเอกมันก็เหมือนกับว่าพร้อมจะรับคำทำนายเอาล่ะพอสอเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็คงต้องติดตามใน EP หน้าเลยเด้อสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะไปละบ๊ายบาย